단 하나의 솔루션. 복잡한 피부 환경 속에서 무너진 자신감을 지키기 위해 피부가 원하는 해답을 찾아 잃어버린 힘을 되살립니다. 한 단계 올라선 피부의 가치. Advanced skincare ASE 플러스.
สวัสดีค่ะ หมอติ๊ต่างนะคะ แพทย์ประจำวีคลินิกเวลเนสเซ็นเตอร์สาขาเอ็มโพเรียมนะคะ วันนี้หมอจะมาพูดถึง exosome นะคะ ที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้ว่ามันคืออะไรค่ะ ก็ exosome นะคะก็คือเป็นเหมือนถุงเล็กๆ ที่ผลิตออกมาจากสเต็มเซลล์ค่ะ ในการใช้ในการสื่อสารกันระหว่างเซลล์เพื่อให้เซลล์มีการรักษาหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายค่ะ ซึ่งถุงเนี้ยค่ะขนาดค่อนข้างเล็กมากๆ ประมาณ 30-150 นาโนเมตรเลย ซึ่งเมื่อเทียบกับขนาดเส้นผมแล้วจะเล็กกว่าเส้นผมประมาณ1ใน 700 ของเส้นผมได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถซึมเข้าสู่รูขุมขนอะไรอย่างนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
Exosome นะคะช่วยเรื่องซ่อมแซมผิวค่ะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของผิวได้ค่ะ ลดพวกฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาดน้ำค่ะ สีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือว่าผิวเริ่มมีการแก่ตัวมากขึ้นค่ะ อยากย้อนวัยผิวเป็นผิวที่เด็กมากขึ้น แล้วก็สามารถฉีดตัว Exosome นี้เข้าไปในผิวได้ค่ะ ก็เป็นเหมือนการย้อนวัยผิวกลับไปเป็นผิวที่เด็กค่ะ